บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ร่ำไห้ลาออกจากร่วมกตัญญูถามกลับผิดอะไร ปกป้องสถาบัน หลังจากที่มีกระแสดราม่าของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์กับเอกพันธ์ บรรลือฤทธิ์ที่มีการพูดถึงประเด็นที่คนจาบจ้วงสถาบันพระมหากษัตริย์ พร้อมกับย้ำว่าเยาวชนไม่แสดงพฤติกรรมที่ไม่ดี ซึ่งเรื่องนี้ทำให้เกิดการวิจารณ์ขึ้นอย่างมาก เนื่องจากมีคนแปลสารที่บิณฑ์พูดถึงผิดไป จนเกิดการเข้าใจผิดว่า ตนเองจะไปตบเด็กที่ชูสามนิ้ว จากเรื่องนี้เองบิณฑ์ก็ได้ออกมาไลฟ์สด ชี้แจงเรื่องที่ถูกต้องให้ได้รับทราบ พร้อมกับประกาศลาออกจากมูลนิธิร่วมกตัญญูทันที เนื่องจากกลัวว่าทางมูลนิธิจะไม่สบายใจ จะโดนคนเข้ามาต่อว่าได้ ทั้งนี้บิณฑ์ได้บอกอีกว่า เคสไหนที่ตนเองรับปากจะช่วย ก็ยังคงช่วยเหลืออยู่ ในชื่อของบิณฑ์ บรรลือฤทธิ์เอง ไม่ขอเกี่ยวกับทางมูลนิธิใดๆทั้งสิ้น โดยได้ไลฟ์สดผ่านเฟซบุ๊ก บิณฑ์ บรรลือฤทธิ์ดังนี้ มีคนหาว่าตนเองจะไปตบเด็กที่ชูสามนิ้ว ตนเองไม่มีความคิดอย่างนั้น ที่บอกว่าถ้าเจอต่อหน้า ใครที่ยกนิ้วกลางให้ขบวนเสด็จนั้น ตนจะตบให้จริงๆ ถ้าเป็นรถพ่อคุณแม่คุณขับมา มีคนยกนิ้วกลางให้คุณ จะทำยังไง ตนเห็นภาพนั้นแล้วโมโห เรื่องของเด็กก็ไม่เกี่ยวกับตนเอง อยากจะชูสามนิ้วกี่นิ้ว ก็เรื่องของเขา เขามาเรียกร้องประชาธิปไตย มาเรียกร้องอนาคตของเขา นั้นเรื่องของเขา ตนไม่เคยไปประชุมกับม็อบ ไม่เคยไปยุ่ง ไม่เคยขึ้นเวที มีเวทีเดียวคือเวทีสถาบันกษัตริย์ เพราะฉะนั้นอย่ามายุ่งกับตน ใครที่โยงว่าตนจะตบเด็ก เกี่ยวกับเรื่องชูสามนิ้ว ให้เอาความจริงที่ข่าวเขาเขียนกัน บอกว่าถ้าตนอยู่ในเหตุการณ์ที่ใครชูนิ้ว นิ้วเดียววันนั้นที่ขบวนเสด็จ ตนจะตบ ยอมติดคุก นี่คือเรื่องจริง และอีกอย่างที่ไม่สบายใจนะตอนนี้มากๆ องค์กรมูลนิธิร่วมกตัญญูโทรมามากมายเหลือเกิน ว่าไม่ต้องเข้าไปยุ่ง บอกตรงๆตนรักเทิดทูนสถาบัน ถ้าไม่ให้ไปยุ่ง ไม่ให้ไปขัดขวางสิ่งชั่วร้าย ที่จะทำลายสถาบัน ตนทำงานมูลนิธิมาทั้งชีวิต สามสิบสี่ ปีแล้ว ต้องขอโทษทางมูลนิธิ และเพื่อนร่วมงานอาสาสมัครทุกคน ที่เคยร่วมงานกันมาหลายปี เพื่อความสบายใจ ขอลาออกจากมูลนิธิ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จะได้ไม่ต้องมากังวลเกี่ยวกับสถาบัน และทำให้คนมาต่อว่ามูลนิธิ และตนจะใช้แค่ชื่อของบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ช่วยเหลือเคสทุกเคสต่อไป จะยังสู้ด้วยตัวเอง ด้วยตัวของตัวเอง ทั้งนี้บิณฑ์ก็ได้ฝากถามกลับว่า ตนทำผิดอะไร ซึ่งคนที่ได้ดูไลฟ์สดนี้ ต่างเข้ามาให้กำลังใจบิณฑ์บรรลือฤทธิ์เป็นจำนวนมาก